She ain't far. Sending out my decoy.
สักพัก grenade ลอยมา
เอาเลย เอาเลย เอ้ยกูโดนกู
ประเด็นมันยิงด้วยนะ
And here we go. Final ring's closing in. Firing. Getting shot at. Recharging shield.
คำถาม ทำไงดี
นั่นดิ
กูซื้อเวลาให้พวกมึงได้แป๊บนึงอ่ะ
ไอ้ห่าเอ้ยจะเปิดก็เปิดสิวะ
แต่
เกือบแพ็ค มาแล้ว
มึงเข้าใจแผนกูนี่
เออ เอาโดน assist ได้ assist อยู่บนหัวเลย
กูขึ้นไม่ได้
แพ็คแล้วแพ็คแล้ว
ไงเลด
มีตีหนึ่งข้างหลังกู
Giving my shields a recharge. I think that was the whole squad. Last guy just kind of
กู record ด้วยไอ้เหี้ยเนี้ยเฉพาะตอนท้ายนะแต่แบบ ได้คลิปแล้วโว้ยคืนนี้
You are the Apex Champions.
ปันบอกมึงเข้าใจแผนกูดิ
ดูของกู ดูของกู
ดู
คือเหมือนมึงดู
กูเลยอย่างชอบ
assist กูแบบ ไอ้เหี้ยเหมือนกูมาเสือกเฉยๆอ่ะ
ไอ้กูยิงแม่งแค่คนนึงแม่งต้องแอบหลังกล่องนั้นเลยกูเอาคิวยัดแม่งปุ้ง
โอ้
แม่งหนีไปอีกโฟกลิฟนึงเลยสัส้
โอ กูว่าการเปิดประตูกูแม่งแบบ
ที่เราอยู่ตรงกลางใช่ไหมไม่มีปัญหา
ใช่ คือด้วยความที่เราเล่นแบบไม่คิดมากแล้วกวนตีนทำให้เราชนะเว้ยเมื่อกี้
ไม่มีปัญหา กูกดอันตีวิ่งลงหลุมเลย
ประเด็นคือกูลงหลุมกับมึงเงยหน้ากลับมาอีกทีคือไม่มีใครสนใจเราเลยเว้ย